สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวติดเทรนด์ by โอ๊ค นิธินาฏสัปดาห์นี้โอ๊คจะพาคุณมาหารายได้เสริมจากอาชีพเสริมกัน หรือจะเป็นการทำเป็นอาชีพหลักก็ตาม จะเป็นรายได้เสริมก็ดี ต้องมีอาชีพค่ะคุณขาอาชีพที่ว่าโอ๊คพาคุณมาอยู่ที่ร้านพิซซ่าอยู่ร้านหนึ่งร้านนี้เขามีสอนนะ เปิดคลาสสอนด้วย แล้วก็ขายตัวแป้งจะบอกว่าอร่อยมาก ดังนั้นใครเล็งเห็นการหาอาชีพเสริมคุณอย่าได้พลาดติดตามด้วยกันเลยค่ะ Pizza Crust 26 หลักๆ คือขายส่งแป้งพิซซ่าค่ะ คุณโมชาออนชพรเล่าว่าทำมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ 24 ปีแล้ว ตอนคุณโมชายังเด็ก ถ้าอยากได้ของเล่น คุณแม่จะบอกว่าให้ไปขายพิซซ่าเอาเงินมาซื้อเอง คุณโมชาจึงคุ้นเคยกับการขายพิซซ่าแบบจริงจัง มาตั้งแต่อายุ 16 ปีค่ะ พอมาทำธุรกิจต่อจากคุณแม่เต็มตัว คุณโมชาก็ปรับเพิ่ม มีการขายพิซซ่าพร้อมทาน และเปิดคอร์สสอนคนที่อยากทำพิซซ่าเป็น ลูกค้าที่มาเรียนก็เพื่อจะนำไปทำขายค่ะ มีทั้งเพื่อเป็นอาชีพหลักและเป็นอาชีพเสริม เช่น บางคนมีร้านน้ำอยู่แล้ว อยากขายพิซซ่าเสริมด้วย บางคนทำไปขายเพื่อนที่ทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็มาขายตลาดนัด คุณโมชาบอกว่ามีลูกค้ามาเรียนเยอะนะคะ จนถึงวันนี้มีคนเรียนไปแล้ว 500-600 คน มาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ และส่วนใหญ่จะขายดี ประสบความสำเร็จค่ะ ความพิเศษของแป้งพิซซ่าที่ร้าน คือเมื่ออบแล้วจะกรอบนอกนุ่มใน ทิ้งไว้ก็ไม่แห้งแข็ง โดยแป้งจะผลิตใหม่ทุกวัน ส่งขายได้ถึงวันละ 10,000 แผ่นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากแผ่นแป้งแล้ว ซอสพิซซ่าก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน รสชาติอร่อยทีเดียว การขายพิซซ่าลงทุนน้อยกำไรดี ยกตัวอย่างอย่างหน้าปูอัดชีสขนาด 10 นิ้ว ต้นทุนคือแป้งกับกล่อง 1 ชุด 32 บาท บวกท็อปปิ้ง บวกชีส ประมาณ 40-50 บาท รวมต้นทุนไม่เกิน 100 บาท แต่สามารถขายได้ในราคาตั้งแต่ 199 บาทกำไร 50-60% เลยทีเดียวค่ะ
32 บาทพร้อมกล่องเนี่ยจะเป็นไซส์ 10 นิ้ว เมื่อเราไปทำใส่หน้าพิซซ่าขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราสามารถตั้งราคาขายได้ตั้งแต่ 199 บาทจนถึง 259 บาทเลย ส่วนใหญ่คือประสบความสำเร็จประมาณ 90% เลยค่ะ เพราะว่าพอเขาได้ลองได้มาเรียนแล้ว แล้วก็ไปลองทำขายคือปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก คือทุกคนชอบติดใจในรสชาติก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือขายได้วันละ 4-5,000 บาท เกือบทุกคนเลยหรือว่า คือมากกว่านั้นก็มีอะค่ะ ขยายหลายๆสาขาเลยก็มีค่ะ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมโอ๊คถึงได้พาคุณมาข่าวติดเทรนด์
ใช่
by โอ๊คนิธินาถวันนี้เพราะว่าเทรนด์ของเราคือเทรนด์การสร้างอาชีพหารายได้จะเป็นรายได้หลักก็ตามจะเป็นรายได้เสริมก็ตามนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องโมชาขอบคุณนะคะนี่เป็นทั้งหมดของเราวันนี้ข่าวติดเทรนด์ by โอ๊คนิธินาถลากันไปเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ